สวัสดีค่ะ วันนี้สาวก็จะมารีวิวนะคะ การใช้บูสเตอร์วิตามินค่ะ บูสเตอร์วิตามินตัวนี้เลย ก่อนหน้านี้นะคะ สาวก็มีปัญหาเกี่ยวกับรักแร้ดำนะคะ สีผิวไม่สม่ำเสมอนะคะ เดี๋ยวจะให้ดูภาพนะคะ ก่อนที่สาวจะมาใช้บูสเตอร์วิตามินนะคะ นี่ค่ะ จะเห็นได้ว่านะคะ ผิวใต้วงแขนเนี่ยดำแบบนี้เลย ตอนนี้นะคะ สาวก็ได้ใช้บูสเตอร์วิตามินนะคะ ไปสองกระปุกแล้ว ตอนนี้สีผิวใต้วงแขนของสาวก็เริ่มเปลี่ยน แล้วก็ปรับขาวกระจ่างใสขึ้นนะคะ เดี๋ยวจะให้ดูค่ะ นี่ค่ะ อันนี้ใช้ไปแค่สอง สองกระปุกนะคะ มันอาจจะยังไม่ขาวแบบขาวขาวเยอะ แต่ว่ามันก็เห็นผลชัดเจนนะคะว่าจากที่เคยดำเนี่ยมันก็เริ่มขาวขึ้นแล้ว สาวก็ใช้ทุกวันนะคะ ทาเช้าเย็นนะคะ ทาไปเลยแบบนี้หลังจากอาบน้ำเราก็ทาได้ทุกวันเลยค่ะ กลิ่นหอมมาก แล้วก็เนื้อครีมเนี่ยนะคะ บางเบาไม่เหนียวเหนอะหนักค่ะ แต่ว่ามันจะเป็นวิตามินเข้มข้นนะคะ นี่ ทาไปเลยค่ะ ทาได้ทุกวันเลย บูสเตอร์ตัวนี้นะคะ มันจะช่วยให้สีผิวเนี่ยขาวกระจ่างใสขึ้น แล้วก็เพิ่มเพิ่มความชุ่มชื่นให้กับผิวนะคะ ใช้ได้ทั้งตัวเลยนะคะ ไม่ใช่ว่าใช้ได้แค่ผิวใต้วงแขนอย่างเดียว ทาได้ทั้งตัวเลยนะคะ ตาตุ่มด้านหน้าท้องลายคอข้อศอก หัวเข่านะคะ ที่ดำด้านก็ทาได้หมดเลยค่ะ ตอนนี้เลย รักแร้จะหายดำแล้ว